ฟังอะไรกัน ไม่รู้จะคุยอะไรอะพุ่งตรง แค่อยากแค่แค่ลองลองลองดูเฉย
เล่าเรื่องที่ซ้อมให้ฟังก็ได้นะช่วงนี้ซ้อมอะไรบ้าง spoil มาอีกนิดนึงได้ไหมอะ
ใช่แบบ spoil แบบ spoil แบบออกเพลงอะ
หิวข้าว
อะไรนะ
หิวข้าว
วันวันไม่ทำอะไรหิวข้าวอย่างเดียวเลยงง เธอจะหิวข้าวทั้งวันไม่ได้นะ เบบี
น่ารักอะทุกคน
จะมาจีบกันตรงนี้ไม่ได้นะ
อือฮึ
น้องมอสอ่านข้อความที่แฟนถามแล้วตอบก็ได้ลูก
พี่อีฟน่าไปต่อแล้วไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอยากมาสเปซจังเลยอ่ะว่างๆเดี๋ยวเราจะมาสเปซคุยกันเดี๋ยวเนาะ
เอาดีก็ดีนะ เอาดีมาสเปซกับแฟนๆอ่ะมาบ่อยๆอ่ะแฟนจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะลากคนอื่นมาเยอะ
มาบ่อยๆเลยมาขายบัตร
안녕하세요. 저는 뱅입니다.
ฉันนั้นอ้อป่ะ
ๆหนูต้องตื่นก่อนลูก
ซาเซเฮโยแบง
เธอ เธอเป็นอบลุง
โอ้ลูก
ทำไมการไปเกาหลีมันเหนื่อยขนาดนี้
ตอนเนี้ยพวกเรายัง เออตอนเนี้ยพวกเรากำลังต้องไปวางแผนไปซื้อชุดไปเกาหลี ตอนเนี้ยยังไม่รู้แล้วว่า
หนาวนะ หนาวไหม
ยังไม่รู้เลยว่าเราต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหนแล้วก็แบบต้องซื้อเสื้อผ้าเยอะแค่ไหน
อืม
เพราะว่าเสื้อผ้าที่เรามีอยู่คือมันบางติดเนื้อแล้วเกิน
อืม
แนะ
อุ้ย
ช่วงนี้อากาศยังอยู่ด้วยนะ
เออแนะแนะนำให้ไปซื้อที่นู่นดีกว่าเสื้อผ้าที่ไทยอะไม่ต้องเอาไปเยอะ แนะนำไปซื้อที่นู่น
ใช่ไปตัวเปล่าเลย
เออไปตัวเปล่าเลยแนะนำ
ไม่
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อย
แต่ว่า
ขอเท่าไหร่
แต่ว่ามันก็หนาวนะอย่างน้อยเอาเสื้อหนาวไปสักตัวก่อนก็ดีนะเราค่อยไปซื้อที่นั่น
จะยกจะยกทุกอย่างให้หมดแล้วนะตอนเนี้ย
ขอตังค์หน่อยครับ
เอาแม่แม่
อุ้ย
เบบี
แม่แม่ donate มาจ้า
แม่ ทำไงดีล่ะลูกขอขนาดนี้
อ่ะทุกคนส่งเสื้อหนาวไปนะคะจุดนี้
รอเล่นรอเล่นนะครับรอเล่นนะครับ
อุ้ยเอ็นดูอ่ะอุ๊ย
หิวไหม
ฮะ
เบบีหิวไหม
ฉันหิวข้าวค่ะ เรารู้สึกปวดหัวด้วย
อืมป่วยอีกแล้วเหรอ
ป่วยแล้ว
ไหน ตัวร้อนจัง
ตัวร้อนมากเลย
นางเขินแล้วนะ
เออฉันอยากกลับแล้ว
อืม ย้ายทีหลัง
มีแม่แม่แซวบอกว่าแปดที
ทำไมลูกแรงจังอะ ล่าสุดสเปซเงียบ นั่งสมาธิกันทุกคน
เอ๊ะกำลังอ่านคอมเมนต์
เอ๊ะ
มีใครจะพิมพ์อะไรให้เราอ่านไหมเดี๋ยวอ่านให้ฟังอ่านให้น้องๆฟังพิมพ์มาได้เลยนะ
มีไปส่องในแท็กก็คือมีคนบอกว่าพี่ฟงสนใจขึ้นมาพูดไหม
พี่ฟงตื่นหรือยังประเด็นอะ
อุ้ยแรงนะอย่าว่าลูกเราอุ้ยอย่าว่าลูกเรา
เอ็นดูอะ
อย่าว่าลูก
ตื่นแล้วครับ
อุ้ยเธอ
เรา
ก่อนนอนละครับก็ตื่น
รถคันนั้นมีขนมเต็มเลยเราไปขโมยกัน
น้องแบงค์กินอะไรเดี๋ยวมีซื้อไปให้
หิวข้าว
เดี๋ยวไปหาหน้าสถานทูตเลย
อ๋อวันนี้ไม่มีซ้อมครับวันนี้ไม่มีซ้อมวันนี้
โอ้ยโกงเนี่ยแก
มีธุระครับ
เออพี่แบงค์อ่ะ อุ้ยได้แล้ว
ถึงมั้ย
เย้ ไม่มีคนแล้วไงเดินเข้าไปได้แล้ว
บ้ามันต้องรอก่อน
พี่เข้าไปต่อคิวให้เราไม่ใช่หรอ
มีไปแล้ว
ไปแล้วใช่
ไปไหน
ไปข้างในแล้ว
ไปบ้านเนี่ยกลับบ้านแล้ว
เราเข้าไปข้างในไหม
ไปแบบ
เอาเราไปนั่งโต๊ะเก้าอี้ตรงนั้นไหม
เออเราเข้าไปนั่งตรงเก้าอี้กัน
ไป survey กัน
ตรงนี้มันเมื่อย
มีเบบีงอแง
กับปอชื่อฟินฟินฟินเดอะเลดคาเป็ดเข้าในที่นี่มีแต่ดี
ศิลปินอะไรไม่รู้อะแบรนด์นิว เจ๊ใจใจแบบบอยบิน อะไรไม่รู้ เราเราไปใส่ชุดฮันบกกันไหม
มันจะบางปะ
มันจะหนาหนาถ้าฮันบกที่เกาหลีแต่ว่าฉันไม่เคยไปนะมีคนเล่าให้ฟัง
หนาใช่ไหม
เขาบอกว่าของที่ไทยมันจะบางๆเพราะว่าเราร้อน
อยากมีอันนี้ด้วยอะอยากมี
มงกุฎเหรอ
มงกุฎแล้วก็มี
อุ้ยอยากมีเหมือนกัน
มีใส่สาย
จะไปกินหิมะหิมะยังจะมีอยู่ปะ
มีที่ดิมเบอร์มีตลอดเลย
อ๋อกินบ่อยแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยจะเป็นลิซ่าเนี่ยแล้ว
ฉันฉันฉันโอ้ยเจ็บ
เอ้ยห้ามทำพี่แบงค์
ทุกคนฟงแกล้งพี่แบงค์
เอาฟงลูก
โฟงทำไมทำอย่างนี้ลูก
ถ้าเอาชุดหันน้ำได้ไหมจะได้ลงน้ำได้ด้วย หันบกก็ยืนแค่บนบก
เอาละ เอาละ
อ๋อ
เอา
ช็อต
ช็อตละ
ฟงแกล้งพี่เอ้ยแกล้งลูกทำไม
ทะเลาะทะเลาะกันเรื่องแมปละหนึ่งอุ้ยอุ๊ยขอโทษดูผิดเลย
เออ
ยืนดูทุกคนดูสิแล้วเด็กเล็ก
เออแต่มันดูหนา
มันหนาเขาอุ้ยอุ้ยเขาโยนอะไรอะ
มีปาร์ตี้ที่มีแต่ธีม
แต่ฉันจะใส่ชุดไอ้นี่ชุดเจ้าชายสีชมพู
เธอรู้ไหมว่าจมูกเธอมันแดงมากเลยตอนนั้น
จริงเหรอ
เขาบอกว่าคนโกหกจมูกจะแดง
งั้นก็โกหกตั้งแต่เช้าเลย
เป็น
แดงตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะ
เป็นพินอคคิโอ
เป็นกิโลกิโลเหรอ
ใช่แล้วคนโกหกตาตี
อ้าว
เธอน่ารักขึ้นนะ
อ้าวโกหกกันละ
<laughs>
โกหกตาตี นี่ไม่ดีนะเนี่ย
อ๋อมันเป็นเหมือนงาน
ใส่
เดี๋ยว
แต่งงาน
สร้อยอะไรมาดูสร้อยหน่อยขอดูสร้อยหน่อย
เราจะเล่าให้ฟัง สร้อยอะไรสร้อยแฟนคลับให้มา
แล้วสร้อยฉันซื้อให้ไม่เห็นใส่เลยอ่ะ
ค่ะหืม
ตามหายัง
ยังไม่หายอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าไหน
อยู่ในกระเป๋ามาร์คเจคอบ
สรุปไม่เจอ
เจอเป็นคนเก็บเมื่อเช้า
แอะ
ที่ฉันเอานี้มาใส่เพราะว่าฉันไปเจอในตู้แล้วฉันเห็นว่ามันน่ารักดีเลยมา
ถ้าทำหายไม่ให้หอมแล้วนะ
อืม
โอ้แรงมาก
อุ้ยแรงมากฟง
อุ๊ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เอาฟ้องฟงเฉย ทางสเปซคืออากาศอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
เหมือนมาเป็นสักขีพยานอะเนาะ
อืมอยู่ในงานอย่างนี้เหรอ งานแต่งอุ้ยไม่ใช่
เนี่ยลูกปิดไมค์มัมมี่เอากัน
ใครจะเป็นคนจ่ายค่าสินสอดก่อน
เออ
อ่ะ
เราแซวแรงไปเหรอ
มัมมี่ฝั่งไหนจะจ่ายค่าใช่มัมมี่ฝั่งไหนจะจ่ายค่าสินสอดก่อนจุดนี้
หารครึ่งแล้วกันนะแฟร์
อุ้ย
มอสบอกว่าต้องไปขอมอสนี่
ไม่ได้ ไม่ได้นะเราเป็นกุลสตรีไทยต้องมาขอเราเสีย
แม่แม่แบงค์ต้องไปขอมอสนะ
เอา
ซะงั้น
มอสไปขอจากแม่แบงค์ได้ไหม
แบบใหม่ไงแบบใหม่มอสบอกว่าแบบใหม่
แบบใหม่
ไม่เราเป็นแม่แบงค์เราไปขอเงินมอสแล้วเราไปเอาไปขอมอสอีกทีหนึ่งได้ไหมอัดยายกินขนมยาย
แปลก
ตอนนี้ลูกแอบฟังนะ
เราเหรอ
<laughs>
เออ
แต่ลูกแอบฟังนะลูกปิดไมค์อ่ะ
ไม่รู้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 
ไม่รู้หรอก ลูกไม่พูดเอ้ยลูกว่ะเขาไม่พูดเราก็
เราไม่รู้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 
ไม่เห็นตัวเองในสเปซเลยอ่ะ
อุ้ยเธอลงรูปนี้กันไหมเธอบอกเธออยากลงอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ทำไมอ่ะ
รูปนี้อย่าเพิ่งลง
งั้นฉันลงรูปนี้นะเซตนี้อ่ะ
จะลงทีนี้หรอ
เออ
มีรูปฉันปะ
มี
ขอเลยเดี๋ยวเชื่อปะพี่อีฟขอรูปฉันฉันไม่มีรูปตัวเองสักรูป
ทำไมอ่ะ
มีแต่รูปแกอะ
อุ๊ย
พูดตรงๆถูกปะ
งานที่พี่บิ๊กให้ลงลงเมื่อไหร่นะ
ก็แกชอบแอบถ่ายฉันมาก
จริง
อ๋อนี่ไงลง TikTok
อะไรวะ
ที่เราเต้นเต้นใส่เพลงไมเคิล
ได้ยินไหม
ตุ้ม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 เฮ้ยกูทำเท่กว่านะมันก็มันฝึกนี่หมดเลย
ว่าใจฉัน ให้ฉันไม่อาจหยุดหายใจออกไป
Hello, hola.
โอลาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มอส
ครับ
บินไปเกาหลีวันไหนอะคะ
เราบินไปไหนอะ
เป็นวันที่แปด
บินวันที่แปดครับ
แล้วไปส่งสนามบินได้ไหมคะ
ได้ได้ไหมได้
เลยเรายังไม่รู้เลยว่าบินตอนไหนอ่ะ
ได้ ได้
เออแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยนะว่าผมต้องบินตอนไหน
เอาแล้วบินสนามบินไหนอะ
ไม่รู้อะไรเลยฮะรู้แค่ว่าต้องไป
เอา
เฮ้ยอยากใส่ชุดนี้มากเลย
มันถ่ายให้ มันเล่นกล้อง
รู้แค่ว่าต้องไปฮะทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่
อุ้ยอยากใส่ชุดนี้จองแล้วฉันจองสีแดงแล้วนะใครจะเอาสีน้ำเงินจอง
นี่ นี่
ชั้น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 
สีแดง
อืม
ชั้นสีน้ำเงิน
อุ้ยชุดนี้ก็ด
เนี่ย feel แบบทหาร
ี
เออเดี๋ยว
อ้าวแล้วเราจะลงรูปนี้ก่อนทำไมถ้าเราไปใส่รูปนั้นนะ
ไม่ใช่เราลงแบบเอา feel เฉย
มีสีดำมีก็สีขาวบ้างขาวดำ
ไม่รู้เคยเห็นแต่สี
ๆแต่สีแดงสวยเนาะ
อืมสีแดงสวย
สีแดงนี่คือเรื่องไอ้นี่ปะที่ซอมบี้ปะ The Kingdom ปะ
ไม่ใช
ใช่่
สีแดงแบบราชาไง
ราชาใส่สีแดงกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ได้หายง่วงยัง
อย่าง
เมื่อคืนนอนกี่โมง
เอามาอวดบ้างเร็วเดี๋ยวช่วยเลือก
นอนหลังแกแป๊บเดียว
ไม่ได้ดูหรอก
เอาเขาจะเก็บไปดูกันเองสองคน
โอ้ยขอขอมีส่วนร่วมด้วยนะ
ใจร้ายนะ
ตักรายละเอียดไป
เป็นแฟนหรือเปล่าถ้าไม่ใช่แฟนห้ามดูนะรูปอ่ะ
เอาแรงกว่า
โอ้ย
แฟนคลับไง
อืม
เป็นแฟนเหมือนกันแฟนคลับค่ะ
เป็นแฟนคลับไม่ได้หรอ
แฟนคลับไม่มีสิทธิ์เลย
อุ้ยเขาให้ไว้แฟนคนเดียวอุ้ยไม่ใช่
แบงค์ดูรูปนี้หน่อยแล้ว แบงค์ดูรูปเขาหน่อย
เหมือนมา spoil แล้วอยาก <chuckles> ทำให้เราอยากรู้ไปด้วยเนี่ย
ใช่ทำให้เราอยากรู้แล้วก็จากไป
จริง
<chuckles>
เพราะว่าเขาไม่ลงเพราะเขาจะอยู่ด้วยกัน
เพราะเราไม่ใช่แฟน
ใช่เพราะเราเป็นแค่เพียงแฟนคลับ ไม่ใช่แฟนคลับ
<laughs>
เราเป็นใครเราเป็นอากาศตอนนี้
เนาะ
แรงนะเนี่ย แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย
ว้าวไม่มีใครแรงเลยจริงๆนอกจากสองคนนั้นอะ
อืม
<chuckles>
วายพวกไม่มีแฟน
เอาแรงกว่า
โอ๊ย
แรงสุดร้องไห้แล้วนะ
พี่ฟอง
ฟ้องใครได้มั่งจุดนี้พี่เฟิร์สอยู่หรือเปล่า
ต้องฟ้องพี่ฟงพี่ฟงค่ะอุ๊ย
พี่พงษ์หลับครับ
ว่า
พี่เฟิร์สอยู่ไหมคะ
ฟ้องพี่เฟิร์สดีกว่า
หลับหมดครับ
อุ๊ย
<laughs>
เหลือเธออยู่คนเดียวเหรอเนี่ยตามอส
หลับทุกคนสรุป แต่หนูกับยายหนูสองคน
เหลือแค่คนกลางครับ
เออ
<laughs> ฉันสุดๆเธอดูดิ ดูนะดูใหม่ ปากของตัวเองดีกว่าแล้วก็ <laughs> เป็นฉันปะ <laughs> เป็นฉันสุดๆ
ชอบแย่งของคนอื่นกิน
เป็นฉันสุดๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยพวกเธออายกันหรือว่า
เธอจะไม่แหได้ไงอากาศหนาวมาก
หรือว่าแจ็คพอตเหรอ
เริ่มเลยผักแต่พอก่อน
แบงค์เอาดี
อุ้ยฉันอยากไปดูหิมะแบบนี้อะเธอดูดิ
ๆดูฉันไปก่อนเดี๋ยว
เธอ
ตายไหมเนี่ย
ดูฉันไปก่อน
เธอไม่เห็นจะเหมือนหิมะเลย
เอ้า
แม่งแกล้งกูแน่เลย
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ทำนาที สามวันผ่านไป โอเคสบายใจแล้ว
อยากลงรูปอะแต่เธอไม่ให้ลงหรอรูปเนี้ย
นานไม่ให้ลง มัน
แล้วฉันเมื่อไหร่จะได้ลง
มันโป๊ะ
เอาเขาห่วงกันแล้วทุกคน
เอา เหมือน เหมือนเขากำลังสปอยล์อยู่
ใช่เขาจะปล่อยให้เราอยากรู้แล้วเขาก็จากไป
แล้ว ใช่ แล้ว เขา ก็ ทำกับเราแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวคนตายกันทั้งเมืองอีกแบงค์
ไม่เป็นไร ยอมตาย
โป๊เท่าของโป๊เท่าของตาหนูเซตล่าสุดหรือเปล่า
ยอมตายค่ะ อุ๊ย
อันนั้นมันเออ
<coughs>
ปิดไมค์หนีเลยอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องยอมให้ยายหนูลงบ้างนะ ลงมาเรียกแขกเร็ว
ใช่ ใช่ ๆ ๆ ๆ
ใช่แบ่งปันกัน
ถ้าก่อนดูรูปต้องใส่แพมเพิร์สนะ
<chuckles> ทำไมต้องใส่ Pampers อะ
ทำไมต้องใส่แพมเพิร์ส
เหรอ คือมันจะขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เขาไม่มีห้องน้ำเหรอ?
อุ๊ย
คุณหมอต้องคุณหมอต้องพาเข้าโรงพยาบาลอ่ะ
<laughs>
แล้วเขาลงมาไปทำอะไร?
ช็อกเหรอมามีจะช็อกเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พร้อม
เราสู้
ใช่ มอสไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะ
รูปประโยคมันแปลกๆนะมันเหมือนกำลังสั่งเสียอะไรสักอย่างมอสไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราได้
<chuckles> อ้าว ก็ มอส ก็มอสบอกว่า เราต้องไปโรงบาลนะพี่โอ
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่ห่วงครับ
ก็เลยบอก
โรงพยาบาลแค่หน้าปากซอย
ไม่ห่วงไม่ห่วง
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะ พวกเราพร้อม
เตรียมเตรียม admit เลยจังหวะนี้
อันนี้เสียง
อุ๊ยแปลว่าต้องจึ้ง
ใช่
เสียงเสียงใครอ่ะทำไมเสียงเพราะจัง
โอ้
ใครอะ
ใครอะ
เสียงใครล่ะ
พูดอยู่สามคนอะ
น่าจะไม่ใช่เราแล้วแหละ
ถ้าเกิดเสียงนี้เสียงพี่เองเสียงคนที่ให้น้องถั่วไปนั่นแหละ
น้อง
อ๋อ
อืมตอนนี้ใช้เสียงสิบสองอยู่
เสียงที่เหมือนผู้ประกาศ เสียงที่เหมือนผู้ประกาศข่าวเลยฮะ
อุ๊ย
พี่โอใช้ช่องเสียงไหนตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ ช่องเสียงสิบสองใช้ช่องเสียงสิบสองอยู่ตอนนี้
พี่โอ พี่โอใช้ช่องเสียงเวลาทำงานหน่อย
เสียงพี่เหมือนเสียงพี่เหมือนอาจารย์